เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะ ก็วันนี้ย้าย location มา มี ผ้าเขียวกากางมาผืนหนึ่งแม่งตัดออกไม่หมดนะ ก็ก่อนอื่นเลยจะปีใหม่แล้วก็ ใครเดินทางไปเที่ยวไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วก็เมาไม่ขับนะ แน่นอนครับผมวันนี้เนี่ยอยู่หน้าตู้กาชาสิ่งที่เราจะทำก็มีอย่างเดียวเท่านั้นครับ นั่นคือ สุ่มกาชา ซึ่งในตู้นี้เนี่ยแม่งมีเหมือนมันมีทุกอย่างเลยนะ แบบเหมือนมันเอาของเก่ามาด้วย แต่มันลด rate ลงเพื่อที่ไป buff rate ให้กับของใหม่เนาะผมก็เติมมาเรียบร้อยแล้วประมาณ สามพันสองร้อย บาท ก็เติมกับพ่อค้าแม่ค้านะครับ มันถูกกว่าเราเติมเองแล้วเราก็ไม่ต้องไปผูกบัตรนู่นนี่นั่นให้มันวุ่นวาย ก็ก็ถ้าเกิดพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนสนใจจะเข้าสปอนเซอร์ก็ติดต่อมาได้นะครับผมในไลน์ท้ายคลิปเลยนะ ก็ขอสักชุดหนึ่งแล้วกันผมอยากได้สักชุดหนึ่งเพราะว่าไอชุดว่ายน้ำเนี่ยผมพลาดไปเลยอันนี้คือถ้าเกิดได้มาเนี่ยผมก็คงไม่ใส่เองน่าจะเก็บเข้าสมุดด้วย แล้วรางวัลปลดล็อกเนี่ยเอ้ยรางวัลปลดล็อกเนี่ยมันก็ค่อนข้างโอเคด้วยหรือจะได้ชุดว่ายน้ำมาก็ผมก็โอเคนะ เดี๋ยว ขอเอาพีทบัฟก่อน นี่ carry แปลว่าจะจะได้กันแตกครับผมแล้วก็กอเลียไปเพิ่ม luck หน่อย ไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะมันมีโอกาส ถ้าเป็นไปได้ก็เหลือให้กูไปซื้อ rune สัปดาห์หน้าด้วยนะ บัตรคอนแทคเลนส์เอ้ยเอออันนี้อยากได้อยู่ดักอยากได้อยู่พอดีนะอยากเปลี่ยนคอนแทคเลนส์ อี เอ็ก พี เอ็ก แอล นี่มันได้เท่าไหร่วะ ไหนลองกดดิโอ้โหได้ล้านหนึ่งเยอะมากเลยเพื่อนเยอะมากเลยเพื่อน เฮ้ยมันเอาแลกรับได้ด้วยเหรอโอ้ยเฮ้ยเกือบแล้วเดี๋ยวผมเอาบัตรทรงผมมาแลกดีกว่าผมว่าทรงผมมันไร้สาระ โหอันนี้กูต้องเก็บกี่ใบวะถึงกูจะได้แลกชุดไอ้น่ะ ห้าชิ้น ยี่สิบห้าครั้งกูออกสักห้าชิ้นก็ได้ให้กูแลกสักชุดหนึ่งกูว่าโอเค อืมไม้บอสไม่ดีนะ เฮ้ย ไม่ค่อยมีดวงกับกาชาโอ้ Job Potion เอ็กซ์ แอล เหลือยี่สิบครั้งแล้วห้าครั้งนี่ ไวจัด พอแล้วนะให้มันรอบเดียวจบเอออย่าอย่าอย่าให้มันเยอะเลย กูไม่อยากได้อันนี้เพื่อน เป็นชุดดิชุดชุด กูไม่อยากได้อันนี้ <coughs> กูไม่อยากได้ชุดก็ได้อะกูไม่อยากได้ชุดเว้ยกูไม่อยากได้ชุดเว้ย เดี๋ยวขอดูนะ มันออกอะไรบ้าง โหน่าจะต้องฝากหมดเลยนะ มันไม่ค่อยมีประโยชน์อย่างอันนี้พอใช้ได้อยู่ไปทงไปแทงโอเค แต่ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ครับ กูไม่อยากได้ชุดละกูไม่อยากได้ชุดซานต้ากูอยากได้ชุดว่ายน้ำเว้ย เอ้ย yes รอดเว้ยรอดแล้วเชี่ยวันนี้กูมาว่ะชุดสีเขียวด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปผมขอไปปลดล็อกก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะมี limit ให้คลิปนี้ไม่เจ๊งแล้วนะ เดี๋ยวผมจะมี limit ว่าผมจะเอาถึงแค่เท่าไหร่ดีกว่าเพราะว่าถ้าผมใส่ไปเยอะเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ขอเก็บก่อน อันนี้นี่เป็นไปได้ก็อยากจะเปิดให้ได้อีกชุดหนึ่งนะนี่ตอนนี้เราเหลือสี่ร้อยแปดสิบ สี่ร้อยแปดสิบ สี่สิบแปดหารสาม ได้กี่ทีวะ ได้อีกเจ็ดที เอ้ยสิบเจ็ดทีเดี๋ยวผมกดให้เหลือสักสามร้อยหรือสองร้อยก็แล้วกันครับผมกดไปเรื่อยๆถือว่าวันนี้เรามาละเผื่อจะได้ชุดว่ายน้ำที่เราตามหาด้วย โอ้โหเฮียมากูครบเลยนะ มาชุดว่ายน้ำ ไอ้เฮียอีกชุดนึงเออแจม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  แจมเว้ยเฮ้ยอันไหนสวยแล้วกันวะ แป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ยแจมแจมว่ะมีเก็บด้วยเฮ้ยมีเก็บด้วยโคตรแจมเลยทีนี้ ไม่ต้องเกี่ยงกันเลยว่าอันไหนจะเก็บอันไหนจะเอามาใส่ได้เก็บด้วยเว้ยเฮ้ยรอบนี้ไม่เกลือว่ะ นานๆทีผมจะไม่เกลือทีนึงนะปกตินี่แบบ ยับยุยี่ เดี๋ยว อันนี้เอาใส่เป็นคอดีกว่าน่ารักปะ ดูคอผมยังใส่โง่ๆอันนี้อยู่เลย เออน่ารักอยู่เฮ้ยรอบนี้ไม่เกลือนะปกตินี่แบบ ไม่ไม่เคยรอด <coughs> ไหนๆจะมาแล้วมึงเอาบาทอาวุธมาเลยดีกว่ามา บาทอาวุธมา เฮ้ยค้างเฮ้ยอันนี้ทำอะไรได้วะอ๋อน่าจะเป็นอัลบั้มเอาให้เหลือสักสองร้อยก็แล้วกันเก็บไว้ให้ผมซื้อรูนสัก สองสาม วีคโหโมล่าคอยไอสัตว์ กูเพิ่งชมมึงว่ามึงไม่เกลือไอ้เหี้ยเกลือยับ โอ้โหอันนี้เจ็บ โอ้เจ็บเจ็บเลยเจ็บปวด โอ้โห ไม่ใช่ละผมว่าไม่ถูกต้องละ อ้าวไอ้เหี้ยกูใส่ผิดโอ้โหโง่เลยมันใส่เป็นคอร์สนี่หว่า โง่เลยโง่เลย มาเดี๋ยวให้เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบก็แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเก็บไว้ ซื้อเหรียญรูนหน่อย กูไม่เอาแล้วกูจะเอาอย่างอื่นผมอยากได้อันนี้นะอีกอันนึงที่ผมอยากได้นะ นั่นก็คือไอ้ ไหนวะ ไอ้บอลลูนที่อยู่ด้านหลังอ่ะมันกันกึ่งมนุษย์แล้วก็ ตี damage ได้กึ่งมนุษย์ด้วยอันนี้ค่อนข้างดีเลยผมว่าค่อนข้างค่อนข้างที่จะดี อืม อืมมา ไม้ผีเหี้ยอะไรเยอะแยะ มาที่สุดท้ายที่สุดท้ายไป โอ้โหไอ้เหี้ยกูได้เขานี่คือกูครบเลยปะเนี่ย ไอ้ห่าทำไมไม่ได้บอลลูนนี่วะอยากได้บอลลูนมากกว่า เฮ้ยก็โอเคอยู่ ได้ใส่เป็น เซตเลย หรือเอาอีกสองทีดีวะ เออไหนๆละไหนๆอีก เอออีกสองทีก็ได้อีกสองทีสองทีสุดท้ายละเพราะเดี๋ยวต้องเก็บไว้ซื้อรูนจริงจังนะครับวันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่แบบรอบเดียวจบโอ้โหเฮียไม่ให้อยากให้กูกดต่อใช่ไหม มาที่สุดท้ายที่สุดท้าย โอ้โห อันนี้มันได้แค่แค่ใบละอันเองเหรอ ผมผมว่าอ๋อมันแลกได้ทีละสามเดี๋ยวลองดูดิ เราแลกได้เราเราจะได้ไหมอ่าได้อีกทีครับผมไอ้ทรงผมผมไม่เอาละแต่เดี๋ยวคอนแทคเลนส์ผมจะเอาไปสุ่มมาที่สุดท้ายครับผม ชุดว่ายน้ำมาไหมออกขนาดนี้ให้ชุดว่ายน้ำกูเหอะกูอยากได้ชุดว่ายน้ำ <laughs> ได้บัตรแลกชุดมาโอเคครั้งนี้ผมคงต้องพอจริงๆแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเก็บไว้ซื้อเหรียญรูนนะสองอาทิตย์โอเค ใครชอบวิดีโอนี้ผมฝากกดไลค์แล้วก็ที่สำคัญนะช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
Baby, you're the one for me. Baby, you were meant for me. I'm madly in love with you. Baby, you're the one for me.